อืม พี่จะถามดูให้นะว่าที่บริษัทมีตำแหน่งว่างหรือเปล่า แต่น้องเขาจบวุฒิมสามอาจจะหางานยากนิดนึงนะ ครับสวัสดีครับ
มีอะไรเหรือลูก
รุ่นน้องผมนะครับ
หืม
เขามีหลานที่เรียนดีแต่ที่บ้านไม่มีเงินให้เรียนต่อ
อ้าว
เดี๋ยวจะมาขอสมัครงานที่บริษัทนะครับ
อ้าวเดี๋ยวสิสมัยนี้มีทุนการศึกษาให้เด็กๆเยอะแยะอย่างทุนมทสของในหลวงนี่ก็พระราชทานให้เด็กๆทุกจังหวัดต่อเนื่องตั้งแต่มปลายจนจบปริญญาตรีเลยนะ ในหลวงท่านให้ความสำคัญและส่งเสริมการศึกษาผ่านหลายโครงการเลยล่ะ
จริงด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวรีบบอกเขาก่อนดีกว่า
อืม
ฮัลโหล เออนี่
ฉันอยากรู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญกับการศึกษายังไง
สถานีรถไฟคลองไผ่จังหวัดนครราชสีมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พี่เพิ่งรับปริญญามาเหรอคะ
ใช่ พี่เพิ่งรับพระราชทานปริญญาบัตรจากในหลวงเมื่อวานนี้เอง
โห พี่เก่งมากเลยนะครับ
พี่ไม่เก่งหรอก พี่แค่พยายามตั้งใจเรียนพอได้รับทุนมทสของในหลวงน่ะ พระองค์มีพระราชประสงค์ให้พวกเราตั้งใจพัฒนาตนเอง เพื่อที่ได้เป็นคนที่มีความรู้ มีคุณธรรม มีภาวะผู้นำ และกลับไปช่วยพัฒนาท้องถิ่นของตนเองน่ะ
แปลว่าพี่จะกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของพี่เหรอคะ
ใช่ พี่จะกลับมาทำงานที่นี่
หนูเชื่อว่าพี่ต้องทำได้ดีมากแน่ๆค่ะ ฮะ
ฮะ ฮะ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกหมาเรียนจบแล้วโว้ย
พ่อ
เออเฮ้ยมาเออเออ
พ่อครับ ดูนี่สิครับ
ไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมาของพ่อ
พ่อครับ
ฮะ
เดี๋ยวครับ
จะเอา
ฮะ
เอานี่มาดู ดี แอล ที วี นี่สิที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงก่อตั้งและตอนนี้รัชกาลที่สิบโปรดให้พัฒนาระบบออกอากาศให้ทันสมัยขึ้นมากเลยนะ
โอ้โห ภาพเสียงคมชัดเหมือนคุณครูตัวจริงมาสอนที่บ้านเลยนะครับ
ใช่ก็เพราะเป็นระบบ เอช ดี น่ะแล้วก็เพิ่มช่องทางการเผยแพร่สัญญาณและขยายกลุ่มผู้เรียนไปหลายๆที่ให้เข้าถึงทุกคนในทุกท้องถิ่นเลยล่ะเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายังไงล่ะ
ในหลวงท่านให้ความสำคัญกับการศึกษามากเลยนะคะปู่
นั่นเพราะพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ว่าการศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีคุณสมบัติดังนี้นะ หนึ่ง มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง สาม มีอาชีพมีงานทำและสี่เป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศให้เติบโตได้อย่างมั่นคงยังไงล่ะจ๊ะ
ดีมากๆเลยนะครับ
อืม
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะกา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 
อืมกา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 เฮ้อดี
วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญและส่งเสริมการศึกษาผ่านหลายโครงการเช่นการให้ทุนมทสและยังพัฒนา ดี แอล ที วี เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพราะท่านอยากให้การศึกษาสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยรักและช่วยพัฒนาท้องถิ่นของตนประเทศเราก็จะเติบโตอย่างมั่นคง
ปู่สั่งทำกรอบรูปในหลวงตอนที่พระองค์ทรงผนวด
ตอนพระองค์ทรงผนวดชาวพุทธคงดีใจมากๆเลยนะครับ
ก็ไม่ใช่แค่ชาวพุทธหรอกนะเพราะในหลวงท่านทรงสนับสนุนทุกศาสนาเลยล่ะ
พระองค์ทรงสนับสนุนทุกๆศาสนาเลยใช่ไหมครับ
บ้านเมืองเรามีคนจากหลายศาสนา อย่างใกล้ๆวัดนี้ก็มีทั้งมัสยิด โบสถ์คริสต์และก็ศาลเจ้าเลยนะ
นมัสการครับ
นมัสการ